เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวเราเอาลูกอมนะคะ ให้เพื่อน
อันนี้เขามีของแถมค่ะ
เอา อันนี้มันน่าจะเป็นเยลลี่หรือเปล่าออมเล็ตใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นของแถม
ของแถมก็เอาไปให้เพื่อน
ไม่เอาไม่เอา
เฉพาะนะ เฉพาะเพื่อนที่ห้องเรียนนะลูกไม่เอาไปเกินนะคะออมเล็ตแล้วออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็กินด้วย
ไม่เอาหนูไม่เอา
แกะได้ไหมคะ
นี่แกะได้แกะได้
อ่าก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวละห้าบาทนะแม่อูซื้อมาให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไปแจกเพื่อนนะคะ ได้ยังคะออมเล็ตนี่นะคะอ่าออมเล็ตหมุนให้แม่อูดูหน่อยค่ะ อันนี้ก็มีรูปซันต้าแล้วก็มีอะไรคะออมเล็ต snowman แล้วก็มี
ก็คุกกี้ แล้วก็คุกกี้เนี่ยคุกกี้
อะ แล้วก็ต้นคริสต์มาสใช่ไหม
คุกกี้มันนะคุกกี้มัน
แล้วก็
แล้วก็ม
แล้วฉันโหี ด
อ่าเอาไปค่ะคละคละไปนะออมเล็ตคละคละไปให้เพื่อนนะเฌอเบ็ทด้วย
โอเคหนึ่ง
เอาหลายๆแบบนะลูกรวมๆกันนะ
สอง
นี่นะคะ น่ารักมากเลยเป็นเยลลี่นะคะ
สา ม
สี่ห้า
เพื่อน
สี
เอาไปให้เพื่อนกิ่น
เจ็ด
ห้า
แปดเก้าสิบ
หก
สิบเอ็ด
เอาหลายๆแบบนะลูกค้า
เจ
สิบ
ไปนะเฌอเบ็ท
็ด
สามสิบสี่
แปด
เดี๋ยวแม่อูจะมาดูอีกทีว่าเขานับถูกไหม ถ้าใครนับผิดนะ แม่อูจะ
เก้า
แปด
งดของออมเล็ตกับเฌอเบ็ทออกคนละชิ้น ดีไหม ดูนะไม่มีใครสนใจแม่อูเลย
สิบเอ็ด
สองสิบสาม
สิบสอง
นี่มาให้แม่อูเร็ว เดี๋ยวแม่อูจะนับให้อีกทีหนึ่งทำไมมันดูเยอะจังอ่ะของน้องเฌอเบ็ทอ่ะลูก นับผิดหรือเปล่า ไหน ต้องเทลูก เพราะว่าแม่อูจะดูว่านับถูกหรือเปล่าอ่ะ
หนึ่ง
นี่นี่นี่ถือไว้ ถือถุงนี้ไว้ค่ะ
แม่บอกว่ามีหกสิบอันนี่ไม่เห็นมีหกสิบอัน
หนึ่งสอง
เดี๋ยวแม่อูนับให้ลูก
สาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
นับไปนับไปออมเล็ตนับถูกหรือเปล่าลูก
สิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
เอานับซ้ำหรือเปล่า
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
เอาเกินเกิน หักออก หักออกเลย เป็นอะไร เป็นอะไรคะ
ก็หมา
ก็หนูนับผิดอ่ะลูก มาเดี๋ยวแม่อูนับให้ใหม่ดีกว่ามา เอาถุงมาค่ะ เอาถุงมา สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สี่ สิบหก แปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ไม่ครบมั้ยเนี่ยเฌอเบ็ท อ่ะ อันนี้อ่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สิบสี่ สิบหก แปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง แล้วก็ยี่สิบสี่ อ่ะ เดี๋ยวมานับของออมเล็ตด้วย มา มาดูของออมเล็ตกันดีกว่า ห้าคนนะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห อ่ะครบใช่ไหมออมเล็ต
ใช่ค่ะ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก สิบแปดยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอันนี้มันแตกหรือเปล่าเนี่ยลูก
แต่
เออมันแตกอะทำไงดีอะ
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้
เอาเล็ตเปลี่ยนให้เพื่อนหน่อยลูก
อันนี้แตก
แตกเอาตัวไหนก็ได้
แตกแตกสองละ
แตกสอง
แตกสอง
อ่ะแสดงว่าออมเล็ตทำมันแรงหรือเปล่าลูก อ่ะเพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะ
ม้าหรือว่าม้าจะไปเอาอยู่ในรถใช่ไหมอยู่ข้างหลังรถแล้วเผื่อมัน แล้วมาเอามา
ไม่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 ลูกนั่นแหละ อ่ะอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าเอาสีขาวไปดีกว่าโอเคน่าลูกคอแบบเนี้ย มันเลยแตกไงคะ อ้าวโอเคนะมาแกะกันดีกว่าเราจะได้ตัวไหนกันเฌอเบ็ทแกะหรือเปล่าลูกแกะได้ไหมไม่ต้องเขย่าค่ะถึงเขย่าไปก็เหมือนเดิม แม่อูได้แล้วหรือเปล่าออมเล็ตตัวเนี้ย
อุ้ยได้ตัวมึน
อุ้ยแม่อูมีแล้วแม่อูมีแล้วออมเล็ต
ตัวมึนนะได้แค่สองตัวเองนะเพิ่งแกะสองตัวเอง
ใช่ได้หัวใจ
อันนี้ ตัวแรกแล้วก็มีตัวหน้าบึ้งด้วย
หน้าบึ้งอยู่ไหนอะ
หน้าบึ้งอยู่ไหนไม่รู้
หน้าบึ้งอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แหมไหนขอดูหน่อย
นี่หน้าบึ้งอยู่นี่
ดีเรามีซ้ำไหมไม่ซ้ำ
นี่
อุ้ยตัวหน้าโกรธ เอามีอีกเปล่ามาแกะกันเร็ว
มีหลายลายอ่ะ
พ่อเอมแกะนะ พ่อเอมแม่อูแกะแล้วนะ
อันนี้ไม่ใช่หน้ามึนค่ะอันนี้บุบหน้า
เอ้ยไม่ซ้ำเลยสักตัวนึงอะ ฮะ ครบแล้วพ่อเอมครบแล้วอันนี้เป็นของ ออมเล็ตกับเฌอเบ็ท
อันนี้มืนเหมือนเดิมมืน
ไม่ซ้ำนะ
มึนเหรอ
เอ้ยอันนี้ไม่อันนี้
อันนี้มียัง
อันนี้มึน
อันนี้มีแล้วสองตัวมึนมีสองตัวแล้ว
มึน
นี่อันนี้หน้าโกรธ หน้าโกรธได้สาม
อันนี้นะเอี๊ยะ
เอ้ยอันนี้น่ารักดูดิ น้ำเล็ตมาดูหน่อย
หน้ามึนเหมือนเดิม
หน้ามึนเดี๋ยวหน้ามึนก็ ไม่เป็นไร
หัวใจ
ครบยังหัวใจหัวใจยังไม่มีอุ้ยหัวใจมีแล้วซ้ำซ้ำหลายตัวเลยอ่ะพ่อเอ็ม
อ่ะ เหลืออีกอันเดียวอีกอันเดียวลุ้น
อยู่ไหนอ่ะ
อีกอันเดียว
ที่น้องเฌอเบ็ทเหรอ
มันมีรู้ไหมพวกเราขาด
อ่ะให้ทายดีกว่า
พวกเรา
เดี๋ยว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 แม่อุขอจับก่อนแม่อุขอจับแป๊บนึง ขอแม่อุขอจับก่อนให้ทายว่ามันเป็นตัวอะไรเฌอเบ็ทอย่าอย่าทำน้องอย่าทำน้องลูกเดี๋ยวน้องน้องเฌอเบ็ททายก่อนออมเล็ตทายว่าเป็นตัวอะไรคะ เดี๋ยวทายก่อนเฌอเบ็ทว่าเป็นตัวอะไร
นิสัยไม่ดีอะเชเบตอะ
เอาไงดีออมเล็ต มันเป็นตัวสุดท้ายลูก
มาเราขาดตัวเดียวนะ
ตัวไหนอะ
ก็คือตัวที่หน้าแบบหน้านี้จ้ะ
เอ้ยมีแล้วแม่อุเจอแล้วลูก
ไหน ไม่มี
นี่ไง
ไม่ใช่นี่หน้าแบบนี้ไม่ใช่หน้าขยิบค่ะ
อ่าแล้วสรุปแล้วเราจะได้ตัวอะไรเฌอเบ็ทอ่ะให้เฌอเบ็ททายก่อนเฌอเบ็ททายก่อน
ออมเล็ตว่าได้ตัว ตัวหน้าบึ้ง
แม่อูว่าได้หัวใจเฌอเบ็ทว่าได้ตัวอะไร งั้นแม่อูแกะเองนะ ตัวสุดท้ายของเรานะคะในวันนี้นะคะเดี๋ยวน้องเฌอเบ็ทแกะเลยตัวไหน ตัวไหนโอ้
ตัวนี้ไม่มี
ย ตัวมี
ไม่มี
มี
ไหนไหน
มีออมเล็ต
ไหนล่ะ ฮะ ไม่มีตรงมีตรงไหนฮะ
ไหนท้องเฌอเบ็ทดูดิแม่อูดู มานี่
ไม่มี
มีแม่อูว่ามีตัวหนึ่ง
ไม่ม
เดี๋ยวน้องเฌอเบ็ทมาแม่
ี
อุ้ยคนหนูนะ
อูทำเนี่ย นี่ไงที่เฌอเบ็ทนี่ไงเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
เอ้าทำไมประสาทเสียงกันเลยเฮ้ยไม่มีจริงๆอ่ะตัวเนี้ยอุ้ยน่ารักอ่ะ
ได้เหรอ
เออเอามาเรียงอะไรมาเรียงให้เพื่อนๆดูก่อนเร็ว
แต่เราขาดไปตัวเดียวเองอะไม่รู้เห็นในร้านเขานะมันจะมีอย่างนี้แล้วก็แลบลิ้นอย่างนี้ด้วย
จริงเหรอไปซื้อใหม่ไหม
หนึ่ง
สองสาม
สอง
ไม่น่ารักเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการเอาของขวัญไปแจกเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะในวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็ก่อนพี่คะก็จะปิดเทอมเร็วกว่าเพื่อนเนาะเขาเรียกว่าปิดวันหยุดเนาะพ่อเอ็มเนาะโอเค
วันหยุดปีใหม่
เออฝากกดไลค์
กดแชร์ subscribe
กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ กด subscribe ด้วย